เรื่องได้รับโอกาสดีกว่าเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้อาคินาก็เป็นซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งที่ผู้ใหญ่เขาเห็นว่าซีรีส์เรื่องแรกที่ถ่ายทอดที่ทำไปเรื่องท็อปฟอร์มกระแสดีตอบรับดีเขาก็เลยให้เปิดโอกาสให้ทางทีมงานแล้วก็ทางนักแสดงที่แคสเข้ามามาอยู่ในโปรเจกต์ท็อปยูนิเวอร์สนี้มาร่วมโปรเจกต์อาคินะด้วยครับซึ่งเราก็โอเคที่แบบว่าจะงสรรมาเล่นวายอีกอะไรเงี้ยแบบช่วงช่วงสังสรรค์นะก็วายวายเห็นนะาเตยพงก็วายอะไรครับตั้งแต่วิมานน้ำใช่ไหม มันหามาแล้วก็มาท็อปฟอร์มท็อปฟอร์มใช่ท็อปฟอร์มอาจจะยังไม่เต็มตัวเท่าไหร่แต่เรื่องนีอ้อาจจะเข้ามาเต็มตัวครับผมเรื่องอาคินะใช่ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมผมเองก็ยังไม่รู้อะไรมากคอนเซปต์ก็จะเป็นเรื่องของความรักแล้วก็การแก้แค้นแล้วก็แฟนตาซีครับสำหรับเราคิดว่ามีอะไรที่มันต้องฝากเปลี่ยนดีไหมคะนอกจากเออเราก็เล่นมาประมาณนึงแล้วอะไรแบบนี้เต,ต็มตัวแล้วตเอตอตอนนี้แบบเป็ตน,นตัวแนละ้วเปลี่ยนในเรื่องของการลุ้นดีกว่าลุน้น รุนว่าจะมีคู่ไหมเพราะในเรื่องของท็อปฟอร์มผมก็ยังไม่มีคู่ด้วยไม่รู้ว่าจะได้คู่ใครหรือเปล่าเพราะตอนนี้เขาก็กําลังเขียนบทอยู่ใช่ครับชาเลนไนหะผมก,ก็ก็ชาเลนนะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีแต่ก็สมัยนี้แล้วเนาะมันก็เป็นอะไรที่เปิดลับแล้วก็กว้างมากขึ้นความรักมันก็มีหลายรูปแบบผมว่ายังไงก็ต้องทําให้ได้ครับในในใน,ในมุมของนักแสดงใช่ เสน่ห์คือเราจะเห็นแล้วเราจะเฮ้ยยิ้มไปโดยที่ไม่รู้ตัวเราจะแบบยิ้มไปกับมันเพราะบางที่ผมดูอย่างอย่างซีรีส์เรื่องที่ผ่านมาที่ที่เล่นไปก็เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็เป็นความน่ารักโดยมันจะทําให้เรายิ้มแล้วก็สนุกหัวเราะไปกับมันโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยไม่ต่างอะไรจากซีรีส์ละครทั่วไปเลยครับใช่คนจะทำภาพไปนะตอนนี้แต่จริงๆโลกมันเปิดว่าอย่างที่บอกใช่ ร่ไปหมายว่า,าบบละครชายหญิงเราก็ยังแบบรับจริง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 ผมว่ามีละครชายหญิงไว้ในสต็อกอยู่ก็มีมีเยอะพอสมควรเลยครับตอนนี้แต่ก็ถ่ายทําเสร็จไปเรียบร้อยแล้วใช่ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยใช่แต่จริงๆก็มี <c oughs> มีมีเหมือนกันครับผมต้องรอครับผมมีอยู่สองสองสามเรื่องได้ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับในช่วงที่ถ่ายอะค่ะมันคาดเกี่ยวกับช่วงที่เราถ่าย ถ่ายอ๋อถ่ายชายหญิงคือถ่ายจบเรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้เหลือชายชายแล้วครับใช่ถ่ายแฟนเออ่ก็มีมีครับมีมีเเออออ่่มีต่างชาติมากขึ้นครับผมก็ต้องขอขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามผมด้วยก็ฝากติดตามคอนเทนต์ต่างๆผมในช่องทางต่างๆด้วยครับที่ก่อนอันนี้แบบเป็นแฟนแบบเลยเชียร์หรือสปอร์ต มีครับผมมีมีบางคนก็บอกอยากเห็นพี่เต้เล่นวายอยากเห็นพี่เต้เล่นนี่โอเคได้ตอนนี้เข้ามาแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับคนที่บอกว่าอยากเห็นพี่เต้เล่นอยากเห็นอย่างนี้เข้ามาเต็มตัวแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับยืนยันว่าก็ยังรับอยู่ทค่ะชายชายหรือชายหญิงใช่ใช่ครับใช่ติดต่อมาได้ทุกงานแสดงได้ติดต่อมาได้ครับผมติดต่อมาได้ครับติดต่อมาได้ครับตอนนี้ต้องการงานครับผมใช่ครับ อ่าใช่ครับไปวิ่งที่ชิคาโกมาครับผมใช่สนุกมากครับสนุกมากแล้วก็มีนักวิ่งคนไทยหลายท่านไปร่วมเยอะเลยอย่างที่รู้ก็มีพี่แอนทอมผสมไปด้วยแล้วก็มีทีมชาติไปด้วยหลายหลายหลาย,หลายท่านเลยแล้วผมเองก็ไปในในานามองแบบ Adidas แล้วก็ทางการมินด้วยก็ตั้งใจทำลายสถิติตัวเองให้ได้แล้วก็ทำสำเร็จครับผมทำเวลา ทำลายสิติตัวเองได้ประมาณ2นาทีครับผมจับ2ชั่วโมง52เป็น2ชั่วโมง50นิบนิดๆครับใช่มาราธอนครับ4 2 1 9 5กิโลครับผมใช่ก็ดีใจครับผมซ้อมมาหลายเดือนซ้อมมาหลายเดือนมากซ้อมมาตั้งแต่เมษาซึ่งได้มาแบบจริงน่าจะประมาณ7เดือนได้ครับ7จเดือน7จเดือนทุ่มเทกับมันเต็มที่แต่ก็ดีใจถึงเวลาจะลดลงคนอาจจะมองว่านิดเดียวแต่มันก็ยิ่งใหญ่สำหรับผมใช่ครับ ตั้งเป้าครับตั้งเป้าตั้งเป้าไว้แต่เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าตั้งเป้าใหญ่ก็คือเวลาอาจจะลงกว่านี้แต่ว่าเป้าจริงๆแค่เวลาดีกว่าเดิมเท่านี้เราก็ดีใจลวครับใช่เพราะเราอุตส่าห์ทุ่มเทกับมันแบบ<ะ>แบ,บ่งเวลาไหนจะต้องตื่นเช้ามาซ้อมไหนจะต้องถ่ายละครถ่ายซีรีส์อะไรอย่างนี้ด้วยก็ถือว่าภูมิใจละครับเจอเจอเหมือนกันครับบางวันก็เจอฝนตกก็ต้องเปลี่ยนตารางซ้อมบางวันมีถ่ายละคร ถ่ายซีรีส์ติดกันอะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับตารางซ้อมของเราจัดตารางชีวิตให้มันแบบลงตัวพอดีแต่ก็ต้องขอบุณครอบครัวครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างที่ที่คอยซัพพอร์ตผมในเรื่องของอที่ผมสิ่งที่ผมอยากจะทำเขาก็คอยซัพพอร์ตหมดครับใช่จริงๆแล้วแดดเขาแรงมากนะมีแค่ช่วงช่วงแรกๆที่เย็นหน่อย ช่วงแรง5ถึง10กิโลแรกอาจจะเย็นหน่อยแต่ว่าพอแดดมาคือแบบแรงมากน่าจะพอๆแดดแรงพอๆกับไทยได้ครับใช่ขอบคุณคอบครับขอบคุณครับไว้ค่อยงานหน้าด้วยงานหน้าเมื่อไหร่นะโอเคได้ครับ